ทันทีที่ชายหนุ่มก้าวขึ้นบันไดบ้าน เสียงฝีเท้าหนักๆของวิญญาณชั่วร้ายก็ดังตามมาติดๆ แต่วินาทีนั้นเอง เสียงประตูไม้หน้าบ้านก็ปิดตัวดังสนั่น เหมือนมีมือมองไม่เห็นดึงปิดไว้ ข้าจะเอามันไปด้วย ปล่อยข้าเข้าไป มันตะโกนก้องร่างพุ่งชนประตูบ้านจนไม้สั่น แต่ไม่ว่ามันจะพยายามเท่าไหร่ ก็เหมือนมีกำแพงหนาแน่นขวางกั้นไว้ เสียงกระซิบจากในบ้านแผ่วเบา ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เงาผู้หญิงแก่ผมยาวใส่ชุดไทยโบราณ ปรากฏเลือนรางอยู่ที่เสาบ้าน ดวงตาจ้องมองมายังวิญญาณชั่วร้าย ไม่กระพริบตา นั่นคือผีบ้านผีเรือน วิญญาณชั่วร้ายพยายามฝืนเข้า แต่ถูกแรงบางอย่างสะบัดกระเด็นตกบันได เสียงเหมือนฟ้าผ่าดังขึ้นกลางคืน ทั้งๆที่ไม่มีฝน มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะหายวับไปกับความมืด ในบ้าน